สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวทดสอบการใช้งาน บอร์ด Digital Audio Player นะฮะเครื่องเล่น MP3 Bluetooth FM นะฮะ ตัวนี้เหมาะกับการนำไปต่อ DIY ร่วมกับบอร์ด pre amp จิ๋วหรือว่าเป็นบอร์ดแอมป์จิ๋วที่มีเฉพาะภาคขยายนะครับ เราก็สามารถที่จะนำลูกเล่นจากบอร์ดนี้นะฮะไปต่อเข้ากับแอมป์จิ๋วที่ไม่มีภาครับบลูทูธนะครับ คลิปนี้ผมจะต่อเข้ากับแอมป์จิ๋วบลูทูธบอร์ดนี้นะฮะ XHM577 นะครับซึ่งจะไม่มี ภาครับบลูทูธนะฮะจะมีเฉพาะ Line In นะครับแอมป์จิ๋วตัวนี้ผมก็เคยทำคลิปการต่อใช้งานไว้อยู่นะฮะซึ่งเขาจะใช้ IC เบอร์ tpa3116d2 ซึ่งจะเป็น IC class D 50 วัตต์สเตอริโอนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่มากับตัวบอร์ดนะฮะก็จะมี สายต่อใช้งานนะฮะ สายชุดนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณ Audio Out ที่ออกจากตัวบอร์ดนะฮะจะมี 3 เส้นนะครับ R L แล้วก็ ground นะครับขากลางจะเป็น ground นะฮะด้านหนึ่งจะเปลือยอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นซ็อกเก็ตเสียบนะครับ นี่ก็จะเป็นสายไฟเลี้ยงนะฮะสีแดงก็คือไฟบวกนะครับสีดำคือไฟลบนะครับ ก็สายเส้นนี้น่าจะเป็นสายที่ต่อเป็น สัญญาณ FM นะครับ และก็ ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะฮะจะไม่มีฐานแถมมาด้วยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมต้องหาฐานมาใส่นะครับทำความรู้จักกับตัวบอร์ดก่อนนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะจอแสดงผลก็จะเป็น LED นะฮะนี่นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ สัญลักษณ์นี้นะครับก็คือรับบลูทูธได้นะฮะซึ่งบลูทูธเนี่ยถ้าจากที่สกรีนมากับบอร์ดก็จะเป็นบลูทูธ 5.3 นะครับนี่นะฮะนี่ที่ระบุมาตรงนี้นะครับ และก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับรีโมทนะครับ IR เนี่ยนะฮะ แล้วก็ USB MP3 นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น micro SD card นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะเสียบไมโครโฟนได้นะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มโหมดนะครับ ปรับ EQ แล้วก็ปุ่มเล่นเพลงนะฮะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเพิ่มลดเสียงนะครับ กดแช่น่าจะเป็นเพิ่มลดเสียงนะฮะแล้วก็ กดครั้งเดียวนะครับก็จะเป็นการเลือกเพลงนะฮะ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม play แล้วก็หยุดนะครับ นี่ก็คือหน้าจอแสดงผลนะครับ ก็จะมีUSB นะครับ TF FM แล้วก็ AUX นะครับ นี่นะฮะ นี่คือแผ่นปริ้นลายวงจรด้านหลังของตัวบอร์ดนะครับ ก็จะมีซ็อกเก็ตไฟเลี้ยงนะฮะ ไฟเลี้ยงก็ระบุคือตั้งแต่ 5 โวลต์ถึง 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Audio Out นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้จะเป็น IC Regulate นะครับ 5 โวลต์นะครับ เลี้ยงบลูทูธหรือว่าเลี้ยงตัวบอร์ดนะครับ ชิปบลูทูธ ก็เป็นคริสตัลของบลูทูธนะฮะ หลักๆก็จะเป็นชิป SMD นะครับ แนะนำวงจรการต่อใช้งานนะครับ ว่าจะต่อร่วมกับบอร์ดนี้ยังไงนะครับ นี่นะฮะ วงจรนี้เริ่มต้นที่แบตแพ็คลิเธียมไอออน 12 โวลต์ สายดำแดงต่อขนานมาเข้ากับแจ็ค DC ชาร์จ สายแดงคือไฟบวกต่อมาผ่านสวิตช์ on off ต่อมาเข้ากับไฟเลี้ยง 12 โวลต์ของบอร์ดชุดรับบลูทูธนะฮะ สายสีดำต่อมาเข้ากับจุด ground ของบอร์ดได้เลย ไฟเลี้ยงของบอร์ดชุดรับบลูทูธจะถูกจ้ำขนานมาเข้ากับบอร์ดแอมป์จิ๋วใช้ไฟเลี้ยงร่วมกัน ต่อสัญญาณเสียงออกจากซ็อกเก็ต RL Channel จะมีสายสัญญาณอยู่ 3 เส้นนะฮะ สายสีฟ้าจะเป็น L Channel สายสีน้ำเงินเป็น ground และก็สายสีส้มจะเป็น R Channel สายจะถูกต่อมาเข้ากับ Audio In ของบอร์ดแอมป์จิ๋ว หลังจากนั้นนะฮะทำการต่อลำโพงออกจากบอร์ดแอมป์จิ๋วมาเข้ากับตู้ลำโพง หรือว่าจะเป็นลำโพง full range ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ บอร์ดชุดรับบลูทูธบอร์ดนี้จะให้สัญญาณเสียง Audio Out ออกมาเท่านั้น ตัวบอร์ดจะไม่มีภาคขยายในตัวนะฮะ เราจะต้องต่อกับแอมป์จิ๋วหรือว่าบอร์ดขยายเสียงเพิ่มเติมนะครับ ขั้นตอนแรกสุดนะครับก็จะทำการต่อสายอากาศของวิทยุ FM นะครับ ต่อไปนะฮะก็จะต่อไฟเลี้ยงนะครับที่มาจากแบตนะฮะมาผ่านสวิตช์นะครับสายสีแดง และก็จะขนานมาเข้ากับบอร์ดแอมป์จิ๋วเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของไฟเลี้ยงตัวบอร์ดเนี่ย MP3 เนี่ยก็จะเป็น ซ็อกเก็ตแบบนี้นะครับ ผมก็จะขนานกันเลยนะฮะตามวงจรด้านบนนะครับ เสร็จจากไฟเลี้ยงก็จะเป็นสายสัญญาณนะฮะ ฝั่งซ็อกเก็ตเนี่ยจะเสียบเข้ากับชุดบลูทูธนะครับL channel นะครับ ขาริมนะฮะ ขากลางก็จะเป็น ground ของสัญญาณนะฮะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น R channel นะครับ 3 เส้นนะครับ R ground แล้วก็ L นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับสัญญาณการบัดกรีก็ให้ระมัดระวังในการบัดกรีนะฮะอย่าให้ตะกั่วไปแตกกันนะครับ ก็จะได้ไฟเลี้ยงกับสายสัญญาณแล้วนะฮะนี่นะครับ ไฟเลี้ยง ตอนนี้สวิตช์ off อยู่นะครับสวิตช์ off อยู่เป็น main switch นะฮะเพราะว่าเราจะต้องใช้สวิตช์ตัดต่อนะครับ ไฟที่มาจาก
แบตแพ็คลิเธียมไอออน
ตัว
12 โวลต์นะครับ
แบตเตอรี่ ดูนะฮะดูสายด้วยนะครับนี่นะครับ สายสีแดงก็คือไฟบวกนะครับ แล้วก็สายสีดำคือ ground นะฮะแล้วก็เสียบ ซ็อกเก็ตเลย แล้วก็ตัวนี้ก็สัญญาณ line out นะครับ นี่นะฮะ เสียบได้เลยนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะ แค่ต่อลำโพงนะครับ เดี๋ยวทำการต่อสายลำโพงนะฮะ สำหรับฐานรีโมทนะฮะก็จะเป็นฐาน3โวลต์นะครับ เบอร์นี้นะฮะที่ผมใช้ ก็จะเป็นฐานขนาดกับบอร์ดแอมป์จิ๋วทั่วไปนะฮะ CR 2032 นะครับ สำหรับการทดสอบใช้งานนะฮะก็จะลองทุกฟังก์ชันที่มีนะครับทั้ง MP3 จาก micro SD card Flash Drive รับบลูทูธจากโทรศัพท์ และก็ไมโครโฟนนะครับ แล้วก็จะมี FM ด้วยนะฮะทดสอบหมดนะครับ ทำการ on สวิตช์เปิดไฟเลี้ยงนะครับนี่นะฮะติดจะขึ้น H1 ก่อน ตัวบอร์ดก็จะเริ่มต้นฟังก์ชันบลูทูธนะฮะจะขึ้นเป็น BT นะครับจะแสดงกระพริบแบบนี้นะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะชื่อนี้เลยนะครับนี่นะฮะ กดเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนะฮะ ต่อไปก็ทำการทดสอบเปิดเพลงนะฮะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
เดี๋ยวลองกดปุ่มเพิ่มเสียงนะฮะที่ตัว
Night's young
รีโมทคอนโทรลนะครับ
and it's just begun. As she puts her hand in mine.
นี่นะฮะ นี่นะครับ
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
ตัว volume ก็จะมีปุ่มปรับ EQ อยู่นะฮะนี่นะครับมีทั้งป๊อปนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแจ๊สนะฮะก็มีให้เลือกอยู่นะครับ 2-3 ฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวต่อไปมาลองไฟล์ MP3 จากแฟลชไดรฟ์นะฮะ พอเราเสียบแฟลชไดรฟ์ที่มีไฟล์ MP3 นะครับบอร์ดก็จะทำการเล่นเพลงอัตโนมัติเลยนะครับ และเราสามารถที่จะกดเปลี่ยนเพลงที่รีโมทได้นะครับ Input ชุดต่อไปนะฮะก็จะลองไฟล์ MP3 จากตัว micro SD card นะฮะ สถานะของบอร์ดนะครับถ้าเกิดว่าเราถอดพวกแฟลชไดรฟ์และ MP3 จะขึ้นเป็นบลูทูธนะฮะ กดเข้าไปจะขึ้นว่า SD นะฮะแล้วก็จะเล่นเพลงอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของฟังก์ชันรีโมทก็จะเหมือนกันหมดนะครับก็กด control เล่นเพลงก็กดที่รีโมทได้นะครับ ต่อไปนะครับจะลอง FM นะครับกดที่โหมดนะครับที่รีโมทคอนโทรลนะครับ ก็ทำการสแกนหาคลื่นนะครับ
เท่านั้นปีเรื่อยไปสุดท้ายก็หมด มีเท่าไหร่ก็หมดเพราะมันหมดไปทุกวันมันจะเอาอะไรมาเหลือ นี่ เป็นสติปัญญาหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณา
ในส่วนของวิทยุ FM นะครับก็สามารถที่จะรับสัญญาณได้นะฮะ
สิ่งที่มันเหลืออยู่นั่นแหละที่พอจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เหลืออยู่
ก็ถือว่าครบอยู่นะครับสำหรับฟังก์ชัน
ถ้า อันใดที่มันเปลี่ยนแปลงมันความเชื่อขาด
Input
เรามีสติ
ลองทดสอบไมค์กันนะครับ ว่าจะสามารถที่จะใช้งานได้หรือเปล่านะฮะ ผมก็จะใช้ไมค์ลอยนะครับในการทดสอบ
ทดสอบ1 2 3ทดสอบ ทดสอบทดสอบ1 2 3 test ทดสอบ ทดสอบทดสอบ1 2 3เสียงไมค์ก็มีเสียงอยู่นะฮะแล้วก็จะติด Echo นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีตัวลด Echo หรือเปล่านะฮะ
เสร็จแล้วนะครับสำหรับการรีวิวทดสอบการใช้งานบอร์ด Digital Audio Player นะฮะที่มีเล่นไฟ MP3 ได้แล้วก็รับบลูทูธ FM ได้นะครับ ถือว่าการใช้งานครบทุกฟังก์ชันนะฮะก็จะมีที่ผมเห็นจุดอ่อนก็จะมีตัว ไมโครโฟนนะครับที่ ลดเสียง Echo ไม่ได้นะครับ ในส่วนอื่นก็ถือว่าโอเคนะครับ เล่นได้ทุกอย่างถือว่าเป็นบอร์ดแอมป์จิ๋วทางเลือกอีกบอร์ดหนึ่งนะครับสำหรับไป Modify เป็นแอมป์จิ๋วลำโพงบลูทูธนะครับตู้ขนาดเล็กนะฮะ สำหรับลิงก์อุปกรณ์นะครับ ผมจะใส่ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ